สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตลับเพชรนะคะ วันนี้ก็มีภารกิจคือ พาคุณยายไปหาหมอที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าค่ะ ดูจากปกนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าเรามีภารกิจพิเศษเพิ่มเติมกว่านั้นอีก ฝนก็ตกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ มีพายุเตี้ยนหมู่ น่ากลัวมากเลยว่าบ้านเราจะน้ำท่วมไหมเนี่ย ขั้นตอนการหาหมอเราก็จะถ่ายแค่วัดความดันนะคะ เพราะว่าไม่ใช่จุดมุ่งหมายของเรา ใช่ค่ะ และนี่ก็คือจุดมุ่งหมายของเราค่ะ พาคุณยายขึ้นไปรอหมอที่หน้าห้องแล้ว คุณยายบอกว่าให้มาเดินหาของกินที่ตลาดได้เลย นี่ค่ะ เป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากหลังจากที่ไม่ได้ออกจากบ้านมานาน อยู่บ้านก็กินแต่แบบของเดิมๆซ้ำๆนะคะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรไปบ้างค่ะ อ้อ แล้วก็ตลาดเนี้ยค่ะ มีพวกเสื้อผ้าเครื่องประดับด้วยนะคะ แต่ว่าอันนั้นก็ไม่ใช่จุดมุ่งหมายของเราเหมือนกันค่ะ แทนแต้นนี่ค่ะ ถุงสมบัติที่เราได้มานะคะ มาค่ะ มาเปิดถุงสมบัติกัน เริ่มที่ถุงแรกเลยค่ะ อันนี้จ้อปู จ้อปูชิ้นใหญ่มาก ไม้ละสามสิบห้าบาท สามไม้ร้อยค่ะ ซื้อมาแค่ไม้เดียวพอ เพราะว่าเยอะจริงๆ ต่อไปค่ะ นี่ไส้กรอก ไม้ละสิบบาท อันนี้ก็เลือกมาเป็นรมควันค่ะ ต่อไปถุงที่สาม อันนี้น่าจะเป็นมื้อกลางวันนะ ไก่ย่างค่ะ ไม้ละสิบห้าบาท เป็นส่วนสะโพก แล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง นี่ห่อละห้าบาทค่ะ และอย่างสุดท้ายค่ะ กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่นะคะ นี่ค่ะ ขนมถังแตก อยากกินมาหลายอาทิตย์แล้ว ดีใจมากๆเลย อันนี้ก็สั่งมาเป็นไส้ครีมเปล่าอันนึงนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นนี่ ครีมฝอยทอง ฟินมาก นี่ค่ะ พอจัดการธุระเสร็จแล้วก็มาจ่ายเงินแล้วก็รอรับยาค่ะ รอรับยานี่ก็ประมาณสิบนาทีแล้วนะเนี่ย ยังแบบคิวไม่ขยับเขยื้อนเลยค่ะ <laughs> แต่ก็ยังดีกว่าสมัยก่อนนะ สมัยก่อนคือแบบรอนานกว่านี้อีก หรือว่าตอนนี้เป็นคนแบบใจเย็นขึ้นแล้วก็ไม่รู้เนาะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้ารูปภาพไม่สวยต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีสถานที่มันพื้นที่จำกัดจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ